ค่ะ วันนี้เชฟแม่นิ่มนะคะ จะพามาทำ บะหมี่ผักค่ะ อันนี้เป็นบะหมี่ผักนะคะ จะทำเป็นบะหมี่แห้งค่ะ แล้วก็ทำกินกับน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ อันนี้น้ำจิ้มสุกี้นิ่มทำไว้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแค่ลวกเส้นค่ะ แล้วก็ไปทานกับน้ำจิ้ม แล้วก็จะมีผักลวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ทานแล้วค่ะ อ่า พอน้ำเดือดเราก็ใส่บะหมี่ผักลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช็อตน้ำเย็นกันค่ะ อ่า พอเส้นประมาณนี้นะคะ เราก็จะไปช็อตน้ำเย็นกันค่ะ เนี่ยนะคะ อ่า ช็อตน้ำเย็นประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวจะลวก เดี๋ยวลวกใส่จานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกน้ำมัน อ่า น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ใส่ ในส่วนของ เขาเรียกอะไรนะ อ่า เม็ดงาขาวค่ะ งาขาวคั่วนะคะ ค่ะ พอเราลวกแล้วก็ช็อตน้ำเย็นก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วคราวนี้นิ่มก็จะใช้น้ำมันมะกอกตัวนี้นะคะ น้ำมันมะกอกสเปรย์ค่ะ แต่ท่านผู้ชมใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็จะมาฉีดลงค่ะ อ่า นิ่มก็จะฉีดลงพอประมาณนะคะ พอไม่ให้เส้นเขาติดกันค่ะ แล้วเราก็คลุกแบบนี้นะคะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมบอกว่า โอ้ ไม่ ไม่ชอบน้ำมันนะคะ คือลวกเสร็จแล้วอยากทานเลย อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ของนิ่มนิ่มมองเรื่องแค่ว่าไม่ให้เส้นติดกัน เราก็จะฉีดน้ำมันมะกอกสเปรย์พอประมาณค่ะ นิ่มจะคั่วไว้นะคะ เอ่อ เม็ดขาว เม็ดงาขาวคั่วค่ะ อันนี้ก็จะลงประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนของของนิ่มรุ่นนี้ค่ะ ก็ประมาณ เอ่อ มากกว่าหนึ่งช้อนชาอยู่หรอก ไม่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบมากกว่านี้นะคะ เอ่อ ฉันชอบ งาขาวเยอะกว่านี้นะคะ ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ดูตามหน้างานเลยค่ะ ถ้าคลุกเส้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีน้ำมันด้วย แล้วก็มีงาขาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันนะคะ อ่า ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะลวกพวกผักต่างๆไว้นะคะ เพราะว่าเราทำเป็นลักษณะเป็นบะหมี่แห้งค่ะ ลวกผักที่เราชอบ อย่างเช่นในนี้ก็จะมีแครอทค่ะของนิ่ม แล้วก็จะมีนี้ค่ะ อ่า กลุ่มเห็ดต่างๆนะคะ เห็ดขอนขาวขอนดำ เห็ดหอมกลุ่มนี้ ท่านผู้ชมชอบผักสไตล์ไหนก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ผักฮ่องเต้เล็ก นี่ น่าทานไหมคะ เนี่ย เราก็ลวกพอประมาณนะคะ โอ้ สดกรอบมาก พอเราจะใส่ใส่จานก็จะประมาณนี้นะคะ นิ่มจะเอาผักสดรองด้วย แล้วก็อ่ะถ้าเรามีกลุ่มพวกผักลวกเนาะ อันนี้จะเป็นผักฮ่องเต้ลวกนะคะ นิ่มก็จะเอาไว้แต่งข้างๆจานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราผักอื่นเดี๋ยวจะเอามาเสริมอีกนะคะ อ่านี่นะคะเราก็จะจับใส่กล่องนี้นะคะ สมมติว่าเราทำเซตเป็นกล่องเนาะของนิ่มก็จะใส่ผักเอ่อฮ่องเต้ฮ่องเต้จิ๋วนะคะ แล้วก็จะมีแครอทลวกค่ะ อ่าแครอทลวกแล้วก็แต่งพอประมาณประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ อ่าจะมีกลุ่มของเห็ดเนาะเนี่ยกลุ่มของเห็ดเห็ดขอนขาวขอนดำนะคะหรืออาจจะใช้เห็ดเข็มทองก็ได้นะคะ เราก็จะวางไว้ข้างๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้อ่ะถ้าเกิดกลับมาที่จานตัวนี้เนาะ
มามาเจ้าทำไมไม่ให้ทำการบ้าน
การทำ
นะทำไมไม่ให้ทำการบ้าน
ทำครับลูกตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาแครอทนะคะ มาวาง
นามายิ้ม
เอาแครอทนะคะ มาวางข้างๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยจะมีเห็ดขอนขาวนะคะเอ่อมีเห็ดหอมเราก็วางไว้ข้างๆนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ นี่กลุ่มเห็ดหรือผักอะไรที่เราชอบค่ะ คราวนี้ อ่าเราก็จะเอาน้ำจิ้มมาราดค่ะ อันนี้เนื้ออกไก่นะคะ อกไก่ที่ว่าเราหมัก ของนิ่มจะหมักเอ่อเป็น ผงฟูด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มก็ได้นะคะ แต่อย่าให้รสออกจัดมากนะคะ ให้ออกเอ่อรสชาตินัวพอดีนะคะ อ่าแล้วคราวนี้นิ่มก็จะเอาน้ำจิ้มราดลงนะคะ แล้วก็เอาน้ำจิ้มราดนะคะอ่าของนิ่มจะราดประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ
เอ๊ะ ดู
อ่าค่ะ
ไม่มีป่ามีตังเหรอ
น่าทานไหมคะอ่าน่าทานไหมคะอ่ะมื้อเที่ยง
ไม่น่าทานค่ะ
มื้อเที่ยงทานด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไม่จานช่วยทานค่ะ
บ๊ายบาย